ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คนที่ต้องเกิดมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้ ซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ทั้ง3กรณีจะต้องพบกับความทุกข์ใจมากมายได้รับความกดดันไม่เหมือนคนปกติและที่สำคัญพวกเขาจะสนใจในหลักธรรมะเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็กหรือมาสนใจตอนโตแล้วต่างกรรมต่างวาระกันไป แต่เมื่อเขาเข้าหาธรรมเขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจ และตระหนักว่าตัวเองคือคนที่ต้องมาสร้างบุญบารมีโดยไม่ต้องมีใครบอกเลยเพราะสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดานางฟ้าคอยเตือนเสมอแต่แรกๆอาจไม่แน่ใจเพราะยังลังเลด้วยจิตปัจจุบันชาติแต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมเก่าตามรุมเร้าเหมือนเร่งให้ตัวเองเข้ามาสู่ทางธรรมะให้ได้ คนที่ต้องมาเกิดสร้างบุญบารมีในชาตินี้หรือเป็นเทวดาลงมาเกิด อันที่จริงคนเราทุกคนมีโอกาสเกิดมาเป็นคนก็ต้องสร้างบารมีทุกคนจะมากบ้างน้อยบ้างก็สุดแล้วแต่กิเลสและความหลงในใจคนที่มีมากแค่ไหนแต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เกิดในวันเดือนปีดังต่อไปนี้คือผู้ที่มาสร้างบารมีโดยตรงคนที่เกิดวันเดือนปีที่จะบอกนี้มาเกิดในชาตินี้เพื่อจุดหมาย3ประการอย่างใดอย่างหนึ่งคือ 1. ในชาติที่แล้วตัวเองเกิดบนสวรรค์และอยู่สุขสบายด้วยว่าสวรรค์นั้นมีแต่สิ่งที่รื่นเริงบันเทิงใจ จนตนเองนั้นลืมไปเลยว่าความทุกข์นั้นเป็นอย่างไร และอยากจะมาเกิดบนโลกเพื่อจะลิ้มรสชาติของความทุกข์ดูบ้างเปรียบเทียบเหมือนตัวเองเป็นลูกเศรษฐีชีวิตมีแต่ความสุขสบายอยากได้อะไรก็มีคนรับใช้หามาให้ ชีวิตไม่ได้รับความลำบากเลยแต่วันหนึ่งได้ไปเปิดทีวีดูเห็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยทำไร่ไถนาตัวเองก็อยากรู้ว่าชีวิตแบบนั้นเป็นอย่างไร จึงอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นบ้างรู้สึกว่าน่าสนุกดีจึงออกไปใช้ชีวิตแบบนั้นจนได้เรียนรู้ว่าเป็นแบบไหนแล้วค่อยกลับบ้าน 2. เกิดมาเพื่อสร้างบารมี เก็บกักตุนไว้เพื่อต่อยอดอายุตัวเองเผื่อไว้ว่าหากอยู่บนสวรรค์ต่อไปไม่ลงมาสร้างบุญในโลกซึ่งสร้างง่ายกว่าอยู่บนโน้นถึงคราวหมดบุญจริงๆอาจจะต้องลงอบายหรือไม่ก็ต้องมาเกิดในยุคที่สังคมเสื่อมทรามหรือยุคมิกสัญญียากแก่การก่อบุญดังนั้นพวกเขาเหล่านี้จึงอธิษฐานมาขอเกิดในโลกมนุษย์ 3. ได้รับโองการจากเทพเบื้องบนให้มาทำหน้าที่ทางธรรมหรือทางจิตวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อช่วยเหลือผู้คนและอาจได้รับคุณวิเศษต่างๆติดตัวมาด้วยเป็นเครื่องมือทำงานให้เบื้องบนเช่นอาจมีญาณอย่างรู้กรรมของคนเพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์หรือเป็นตัวกลางในการติดต่อเทพเบื้องบนให้มาเป่าประกาศโองการสวรรค์หรือสิ่งที่จะเกิดกับโลกมนุษย์หรือมีพรสวรรค์ในการคิดค้นในศาสตร์ต่างๆเพื่อช่วยเหลือคนเช่นนักวิทยาศาสตร์คิดค้นยารักษาโรคใหม่ๆซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ทั้ง3กรณีนี้จะต้องพบความทุกข์ใจมากมายได้รับความกดดันไม่เหมือนคนปกติและที่สำคัญพวกเขาจะสนใจในหลักธรรมะเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็กหรือมาสนใจตอนโตแล้วต่างกรรมต่างวาระกันไป แต่เมื่อเข้าหาธรรมเขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจ และตระหนักว่าตัวเองคือคนที่ต้องลงมาสร้างบุญบารมีโดยไม่ต้องมีใครบอกเลยเพราะสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดานางฟ้าคอยเตือนเสมอแต่แรกๆอาจไม่แน่ใจเพราะยังลังเลด้วยจิตปัจจุบันชาติแต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมเก่าตามรุมร้าวเหมือนเร่งให้ตัวเองเข้ามาสู่ทางธรรมะให้ได้และที่สำคัญอีกประการคนเหล่านี้จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องหลังหากถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายจะรอดพ้นอย่างหวุดหวิดทุกครั้งและใครที่คิดร้ายต่อคนเหล่านี้ก็จะมีอันเป็นไป คนที่ต้องเกิดมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือดูจากเดือนและปีเกิด กลุ่มที่สองคือดูจากวันและปีเกิด กลุ่มคนที่หนึ่งคนที่เกิดมาเพื่อสร้างบารมีในชาตินี้คือคนที่เกิดเดือนและปีดังต่อไปนี้ 1. เกิดเดือนมีนาคมปีฉลู 2. เกิดเดือนเมษายนปีขาน 3. เกิดเดือนพฤษภาคมปีเถาะ 4. เกิดเดือนมิถุนายนปีมะโรง 5. เกิดเดือนกรกฎาคมปีมะเสง 6. เกิดเดือนสิงหาคมปีมะเมีย 7. เกิดเดือนกันยายนปีมะแม 8. เกิดเดือนตุลาคมปีวอก 9. เกิดเดือนพฤศจิกายนปีระกา 10. เกิดเดือนธันวาคมปีจอ 11. เกิดเดือนมกราคมปีกุล กลุ่มที่สองคือคนที่เกิดวันและปีดังต่อไปนี้ 1. เกิดวันอาทิตย์ปีฉลูหรือปีวอก 2. เกิดวันจันทร์ปีขานหรือปีระกา 3. เกิดวันอังคารปีเถาะหรือปีจอ 4. เกิดวันพุธปีมะโรงหรือปีกุล 5. เกิดวันพฤหัสบดีปีมะเสง 6. เกิดวันศุกร์ปีมะเมีย 7. เกิดวันเสาร์ปีมะแมหรือปีชวด โดยกลุ่มที่หนึ่งจะเกิดศรัทธาในทางธรรมได้ง่ายกว่ากลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองต้องเจออะไรหนักๆ หรือเจออะไรหลอนๆ ก่อนจะเชื่อในธรรมะ สองคนกลุ่มนี้จะสนใจธรรมะ และฝักใฝ่บุญกุศลมาก และหลายคนก็สนใจดูดวง และเรื่องของคนมีญาณด้วย และจะก้าวหน้าในการงาน หมายเหตุ วันเวลาเกิดนี้ นับตามจันทรคติ หรือเวลาไทยเดิม โดยเวลาโหรคือนับวันใหม่ คือ 6 นาฬิกา เช้าไม่ใช่เที่ยงคืน หากท่านพบเจอคนที่มีคุณลักษณะหรือนิสัยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ขอให้อยู่ใกล้ เรียนรู้จากเขา ปฏิบัติตามเขา สนับสนุนเขา รับฟังเขา เชื่อว่าหากท่านทำได้ ท่านมีโอกาสที่จะไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์ หรือถ้าเกิดเป็นมนุษย์ก็จะเป็นมนุษย์ผู้มีปัญญา มั่งมีในหลายๆด้านแน่นอน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณแหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ